สวัสดีค่ะนักเรียนป .ห้า นะคะ มาเรียนวิชาภาษาไทยกันต่อนะคะ หลังจากที่เราสอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างคะ สวดข้อสอบแล้วเห็นทำได้อยู่นะคะ โดยเฉพาะข้อเขียนนะคะ น้องๆป .ห้า เก่งอยู่แล้ว ทำได้อยู่นะคะ วันนี้เรามาเรียนกันต่อ น้องเปิดนะคะหนังสือหลักภาษาเราเรียนในเรื่องของการอ่านนะคะการอ่านอ่านเขียนเชิงอธิบาย นะคะ การอ่านอ่านเขียนเชิงอธิบายอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นะลูก หน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ค่ะ วันนี้เราเรียนในเรื่องของการอ่านคำแนะนำในการใช้พจนานุกรม นะคะ เราเรียนเรื่องการอ่านคำแนะนำในการใช้พจนานุกรม นะคะ ทีนี้หลังจากที่เราเรียนจบเรื่องนี้แล้วเราต้อง ใช้พจนานุกรมได้ถูกต้องนะลูก ไม่ว่าจะเป็นการหาคำศัพท์หาคำนะคะหาอะไรบ้างที่อยู่ในพจนานุกรมเราสามารถค้นคว้าได้ นะคะ หลังจากที่เราเรียนก่อนนะคะพจนานุกรมควายอย่างไรก็เรียงกันอย่างไรอ่าเรามาดูกันนะคะ เห็นไหมคะ การอ่านอ่านเขียนเชิงอธิบาย เราต้องรู้ความหมายก่อนนะคะ การเขียนเชิงอธิบายนะคะ เป็นงานที่เขียนที่มุ่งอธิบายแนะนำหรือออกคำสั่งให้ผู้อ่านปฏิบัติตาม เพื่อให้ปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมเช่น เช่นอะไรบ้างลูกเช่น การอ่านคำแนะนำในการใช้พจนานุกรม การอ่านฉลากยา การอ่านข่าวสารทางราชการ การอ่านเอกสารทางโรงเรียนเป็นต้นนะคะและมีอื่นอีกมากมายนะคะ ถ้าเขาเขียนอะไรให้อ่านเราก็อ่านอย่างนั้นใช่ไหมคะ เป็นงานเขียนที่มุ่งอธิบายแนะนำนะคะหรือสั่งสอน ให้ผู้อ่านปฏิบัติตามนั่นเอง เห็นไหมคะก่อนที่เราจะทานยาใช่ไหมลูกเราป่วยเราก็ต้องอ่านฉลากยาก่อน นะคะหรือเราจะไปค้นคว้าหาคำในเราก็ต้องเปิดพจนานุกรม นะคะหรืออยากรู้ข่าวสารทางราชการหรือว่าเอกสารทางเรียนอะไรเราก็ต้องเขาเขียนให้เราอ่านนะคะแล้วก็ปฏิบัติตาม ลักษณะเป็นแบบนั้นนะคะนี่คือการอ่านอ่านเขียน ทีนี้เราต้องรู้จากอ่านเขียนก่อนใช่ไหมลูกจึงจะอ่านถูก นะคะนี่คืออ่านเขียนก็คือมุ่งอธิบายแนะนำนะคะ แล้วก็ออกคำสั่งให้ผู้อ่านได้ปฏิบัติตาม จำไว้นะคะ ทีนี้ การอ่านอ่านเชิง อธิบายเอ๊ะขอโทษนะคะการอ่านอ่านเขียนนะคะอ่านเขียนไม่อ่านเขียนนะคะอ่านอ่านเขียนอะไรบ้างนะคะมีทั้งหมดสี่นะคะสี่ชนิดที่เราจะต้องเรียนนะคะก็คือการอ่านคำแนะนำในการใช้พจนานุกรม อย่างที่สองก็คือการอ่านฉลากยาหรือเอกสารกำกับยา ที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะอย่างที่สามก็คือการอ่านข่าวทางราชการ สี่การอ่านเอกสารแนะนำ การใช้ วัสดุอุปกรณ์ นี้คือนะคะที่เรา เรียนนะคะในชั้นป ห้า แต่ในคาบนี้นะลูกเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านคำแนะนำในใช้พจนานุกรม การอ่านคำแนะนำในการใช้พจนานุกรมนะคะเราต้องรู้จักก่อนว่าพจนานุกรมเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรคืออะไรรู้จักไหมคะครูให้หาคำศัพท์ประจำเลยนะคะน้องๆป ห้า ชินแล้วแหละกับพจนานุกรม พจนานุกรมนะคะเป็นหนังสือสำหรับค้นคว้านะคะค้นหาความหมายของคำหรือความรู้เกี่ยวกับคำในภาษา นะคะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาหลายภาษานะคะเรียนมาแล้วเช่นการเขียนสะกดคำชนิดของคำ การอ่านออกเสียงคำที่มาของคำความหมายของคำ ลักษณะของคำบอกคำที่มีความหมายเหมือนกันหรือตรงกันข้าม ตรงกันข้ามกัน ประวัติของคำชื่อต่างๆที่สำคัญเนี่ยนะคะเยอะแยะมากมาย นะที่เราสามารถ ค้นคว้า จากพจนานุกรมได้ รู้เลยใช่ไหมลูกชนิดของคำที่ครูสอนมาแล้วที่ครู บอกในคาบก่อนนะคะคาบที่ผ่านมาจะย้ำอยู่ให้อยู่แล้ว นะคะนอจุดคำนามเห็นไหมคะข้อจุดคำกริยา ใช่ไหมลูกมีใช่ไหมคะ คำสันธานสัน ครูเคยบอกไปแล้วนะคะเรารู้ลักษณะของคำด้วยนะคะคำสันธานคำนามคำกริยา อะไรนะคะเป็นลักษณะแบบนั้นแล้วก็ความหมายของคำการอ่านคำเป็นอย่างไร เรามาดูการใช้นะคะนี่เขาแนะนำนะคะเราต้องรู้เขาแนะนำ ข้อหนึ่งเขาแนะนำมาเลยค่ะ บอกไว้เลยว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเรารู้นะคะการใช้ ลักษณะของการใช้พจนานุกรมเป็นอย่างไรเรารู้เนื้อหารายละเอียดแบบเนี้ยเราสามารถใช้ถูกต้องนะลูก เรามาดูกันน้องๆป ห้า อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าค่ะลูกเปิดไปหนึ่งร้อยสิบห้านะคะ เมื่อกี้หนึ่งร้อยสิบสี่นี่หนึ่งร้อยสิบห้าค่ะข้อหนึ่ง คำในพจนานุกรมเรียงลำดับตามพยัญชนะ ลำดับตามพยัญชนะหมายความว่ากอไก่ขอไก่ขอขวดถึงงอนกฮูกเห็นไหมคะเขาขีด เรียงลำดับพยัญชนะเลยค่ะ นะคะกอไก่ถึงงอนกฮูกแต่ มันจะมีอะไรขั้นกลางลองดูสิลูก ระหว่างกอไก่ถึงรอเรือ หลังรอเรือจะมีรึรือเห็นไหมคะตัวรึเพราะฉะนั้นถ้าชื่อใครขึ้นด้วยตัวรึหรือตัวรือใช่ไหมลูกเราก็อยู่หลังรอเรือ รึรือ ถ้าเมื่อไหร่ที่ ลึลือก็คืออยู่หลังโลลิง อ่านะคะแทรกตรงนี้ไว้ตรงกลางระหว่างรึรือ หลังรอเรือ ลึลือหลังโลลิงนะคะแล้วก็วงเหมือนถึงของน้องก็เรียงไปปกติ นะคะนี้ก็คือให้จำตรงนี้ไว้นะคะ ตัวรึตัวรือนะคะ หลังรอเรือรอรึนะคะหลังโลลิงก็โลโลลึลือ ง่ายๆจำนะคะแล้วก็เรียงพจนานุกรมไปตามตัวอักษรกอไก่ถึงงอนกฮูกนะคะนี้คือในเรื่องของพยัญชนะนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของการเรียงสระ สระเรียงยังไงก็เรียงเหมือนกับในพยัญสระที่เราท่องตั้งแต่ป หนึ่ง เลยค่ะเรียงเหมือนเดิมเลย อา อา อี อี อู อู เอ เอ ที่น้องท่องนะคะเรียงเหมือนกันหมดเลยเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะคะทั้งยี่สิบหก ตัวในสระแต่เมื่อไหร่ที่เราไปเจอโยยักษ์ โวแหวนใช่ไหมลูกโยยักษ์โวแหวนหรือว่าโออ่างไม่ใช่สระเอียไม่ใช่สระอัวไม่ใช่สระอ เขานะคะในพจนานุกรมนะคะลำดับพยัญชนะเขาจะนับเป็นพยัญชนะเสมอนะคะเห็นไหมคะเนี่ยไอ้วงแหวนเห็นไหมคะ ยอยักษ์วอแหวนออ่างเขานับเป็นพยัญชนะนะคะ มีตัวเดียวโดดๆแบบนี้เขาจะนับเป็นพยัญชนะ นะคะจำไว้เลย อ่านี่คือการเรียง นะคะการใช้พจนานุกรม นะคะข้อหนึ่งให้จำไว้นะคะทั้งพยัญชนะและสระเรียงไปตามรูปแบบนะคะนั้นเลย ตามนี้เลยนะคะต่อไปดูข้อสองนะลูก ดูข้อสอง คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวอ๋อพยัญชนะต้นสองตัว เป็นอะไรได้บ้างอะลูก เป็นหอนำหรือเป็นคำควบกล้ำใช่ไหมคะเช่นคำว่าโกนโกนเห็นไหมขอวอขอวอขวานอาจจะได้นะลูกขอวอปอรอหอโลหอโลอาจจะหลาย หรือว่าอาจจะเป็นคำว่า หลงเรียกแต่นะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ สองตัวเนี่ยพยัญชนะสองตัวนี้เยอะแยะมากมายเห็นไหมคะ เขาบอกว่าถ้าเรา เรียงพยัญชนะต้นสองตัวเมื่อไรที่เราเจอคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เราต้องเรียงก่อนก็หมายความว่าพยัญชนะต้นสองตัวเนี้ยมาก่อนอักษร ที่มีสระนะคะ ต่อไปอ้าวถ้ายังไม่เห็นภาพลองดูนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นพยัญชนะต้นคู่กันแบบนี้ลูกสองตัวนะคะจะมาก่อนจะมาก่อนคำที่มีสระ อ่านะคะลองดูซิเช่นคำว่าอะไรลูกกายกายกายกโรอาโยกายมาก่อนกะทิเพราะว่าคำว่ากายมีพยัญชนะต้นคือโกไก่กับโลลิง เพราะฉะนั้นกะทิก็คือตัวที่สองเป็นสระแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นพยัญชนะต้นสองตัวจะมาก่อนคำที่มีสระ นะคะเช่นเนี้ยมีสระเนี่ยกะขา เห็นไหมคะกาปา แล้วดูคำนี้ที่ กลายกรอาโยกลายจะมาก่อนคำว่ากลางเพราะว่ากรพยัญชนะต้นสองตัวใช่ไหมลูกมาก่อนคำว่ากลางเพราะกลางมี ตัวที่สองคือสระแล้ว นะคะให้จำว่าถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวเราต้องนับพยัญชนะต้นสองตัวก่อนนะคะตัวที่มีสระคำไหนที่มีสระเราก็จะ ถัดไปนะคะ นะคะการเรียงคำตามพยัญชนะต้องเรียงจากพยัญชนะต้นสองตัวก่อนนะคะ มาก่อนที่มีสระจำไว้นะคะ อย่างที่สาม คำที่มีพยัญชนะต้น ตัวที่หนึ่งและตัวที่สองเหมือนกันอ่าทีนี้เหมือนกันแล้วแต่ละคำเห็นไหมคะลูกชื่อเราก็คล้ายๆกันเยอะแยะนะคะ ต้องดูลำดับอักษรตัวที่สามอ้าวดูเนี่ยค่ะนะลูก ต้องดูอักษรตัวที่สามคำว่ากรดมาโกนกรน ดอเด็กมาก่อนนอหนูตัวที่สามคำว่ากรดก็คือดอเด็ก คำว่ากรนคือนอหนูเขาบอกแล้วเห็นไหมคะกรอสองตัวเหมือนกันแต่เราต้องไปดูพยัญชนะตัวที่สามคำว่ากรดคือดอเด็กคำว่ากรนคือนอหนูเพราะฉะนั้น กรนต้องมาก่อนนะคะไอ้กรดต้องมาก่อนกรนเพราะว่าดอเด็กมาก่อนนอหนู ง่ายๆนะลูกใจเย็นๆง่ายๆนะคะพยัญชนะสองตัวนะคะเหมือนกันเราไปดูตัวที่สามตัวที่สามตัวไหนมาก่อนนะคะก็คือตัวนั้นไอ้คำนั้นขึ้นก่อนนะคะ ดูนะคะพยัญชนะ พยัญชนะตัวไหนมาก่อนคำนั้นก็มาก่อนเลย นะคะเอาต่อไปคำว่ากลับกรอเหมือนกันเนี่ยนะกรออะกกลับ นี่นี่นี่สระแล้ว มาก่อนคำว่ากรุงกรออุเมื่อกี้พยัญชนะเขายกตัวอย่างให้เห็นพยัญชนะทีนี้ยกตัวอย่างให้เห็นสระ ทีนี้สระอะ มาก่อนสระอุ นะคะถ้าตัวไหนที่พยัญชนะเหมือนกันก็ดูสระอีก นะคะ ดูสระ เห็นไหมคะสระอะจะมาก่อนสระอุ ได้ไหมคะ นะคะเรียงลักษณะแบบนี้แหละ นะคะ ไม่ยากเลย น้องๆป ห้า ป สี่ก็เรียนมาแล้วนี่เพิ่มเติมหรอกนะคะ ไปแบบนั้น ง่ายๆเบาๆลองดูสิคำถามง่ายๆแบบนี้ป ห้า ทำได้ชัวร์ ลองตอบคำถามค่ะ การเรียงลำดับคำในพจนานุกรมมีหลักอย่างไร ข้อไหนถูกเอ่ย ลำดับตามพยัญชนะ ตอบดังๆเลยค่ะ ลำดับตามความหมาย ลำดับตามความยากง่าย ลำดับตามคำเก่าใหม่ มีด้วยเหรอคะ ข้อไหนคะ ข้อไหนคะลูกครูตอบถูกแล้วนะ ก็คือข้อ ลำดับตามพยัญชนะลำดับตามความหมายหรือตามความยากง่ายหรือคำที่เก่าใหม่ตามอะไรคะตามอะไรคะเรียนมาอยู่ ง่ายๆนิดเดียวเลยข้อนี้ง่ายมากตอบถูกกันทุกคนอยู่แล้วแหละนะคะลำดับตามพยัญชนะก็คือกอไก่ถึงงอนกฮูกเมื่อกี้นะคะที่มีหลังโรเรือใช่ไหมลูกหลังโรเรือจะมีฤลือหลังวงแหวนจะมีฤลือ ใช่ไหมคะเรียงแบบนั้นเลยค่ะ ยากนะคะ เบาๆเลยไม่ยาก การเรียงลำดับพจนานุกรมไม่ยากนะคะน้องๆไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะลูกป ห้า เพราะว่าป สี่น้องก็เรียนมาเยอะแล้วนี่ อ่าลองดูงานนี้นะคะ อ๋อให้แล้วครูลืมให้ครูลืมไปเลยลูก ยังมีอีกข้อหนึ่งลูกตอบคำถามข้อนี้เด่นมากเลย คำใดเมื่อเรียงตามพจนานุกรมแล้วอยู่ระหว่างคำว่า จันขาวและจันแดง สนุกนะข้อนี้ลูก จันขาวและจันแดง เพราะฉะนั้นเราต้องดูพยัญชนะอะไรเอ่ยติ้งตองติ้งตองจันเหมือนกันแล้ว ระหว่างนะคะ ระหว่างขาวคือขอไข่แดงคือดอเด็ก อ่าเพราะฉะนั้นคำที่มีระหว่างขอไข่กับดอเด็กคือคำว่าน่าจะเป็นคำอะไรลูก จันกระเพาะเหรอ จันชมุด จันเทศจันผา เอาท่องเลยกอไก่ถึงงอนฮูกท่อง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  ลองดูลองดูเก่งกว่าครูอีก คำว่าข้อไหนลูก คำว่าอะไรคะ น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ คำว่า อะไรเอ่ยอยู่หลังขอไข่กอไก่เหรออยู่หลังขอไข่ไม่ลูกกอไก่ หรือว่าชอช้าง อะไรถึงก่อนหรือว่าทอทหาร หรือว่าผอพึ่ง ตัวไหนลูก ครูตอบถูกนะครูตอบว่าจันชมดน่าจะเป็นจันชมดทำไมจันชมดคะ จันขาว ถ้าเป็นกอไก่กอไก่ต้องมาก่อนขอไข่ใช่ไหมคะ ผิดอยู่แล้ว ทีนี้จันชมดชอช้างมาก่อนทอทหารใช่ไหมคะ ไม่ยาก นะคะ อ่าขอไข่แล้วดูที่ดูคำนะคะดูคำว่ามีกระเพาะชามด เทศผาดูว่าคำอะไร นะคะน่าจะอยู่หลัง ขอไข่ ถึงก่อน ก็คือชอช้างนะคะ อย่าสับสนนะคะค่อยๆคิดค่อยๆค่อยๆวิเคราะห์ศึกษาไป นะคะบอกแล้วว่าเรียงตามพจนานุกรมก็คือเรียงตามอักษรนะคะการเรียนพจนานุกรมเรียงตามพยัญชนะนะคะเนี่ย อ่ะนี่ถ้าเรียงถ้าเรียงจริงๆนะคะในนี้ทั้งหมดเลยทั้งจันทั้งหมดเนี้ยลองเรียงดูลูก จันอะไรขึ้นก่อน จันอะไรคะ จันกระเพาะ และจันขาว จันชะมด แล้วก็จันแดงจันเทศจันผา ลองดูลองเรียงเล่นเล่นดูลูก เรียงเล่นเล่นลองดู เพราะว่าเราดู พยัญชนะก็เรียงมาแล้วว่าดูตัวไหนตัวไหนสระตัวไหนเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะน้องๆป ห้า ฝากสองข้อ ดูงานนิดหนึ่งนะคะทำงานแบบงานหน้าหนึ่งร้อยสิบสองบางคนทำแล้วเนี่ยเนี่ย เรียงพจนานุกรมตามลำดับนะคะเรียงคำสวัยทวนจับตอบชัดเจน ดูนะคะคำไหนมาก่อน และพยัญชนะอะไรที่เรียนมาแล้วเมื่อกี้นะคะ อ่านะคะ มีทั้งหมดหกข้อหน้าเดียวนะคะ หน้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบสองนะคะ มีทั้งหมดหกข้อเองค่อยคำมาแล้วน้องก็มาเรียงใหม่ข้างล่างนะลูก อ่ะ สู้ๆนะคะป ห้าเรียนกันต่อ จะได้ จะได้ไปป หกแล้ว ยังไม่นานแล้วตั้งใจหน่อยนะคะ จะได้คะแนนสูงๆนะลูก สู้ๆทุกคนนะคะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชน สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ